และนี่ก็จะเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ทั้งสองตัวเลย ตัวนี้ ซี วาย เพิ่งหายจากโรค lumpy skin ไป สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอาวัวออกคอกกินหญ้ากัน เร็ว ไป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  ไปไปกินหญ้ากันเร็ว เร็ว ไปไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้จะเป็นลูกของ ซี ไล ซี ไล ศูนย์เก้าหก <laughs> ไปเฮ้ย ไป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  เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย ไปไปไป ไป ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยพ่อพันธุ์คุมคุมฝูง ไปเฮ้ย ไปเพื่อนๆไปตรงนู้นแล้วไปเร็วไปไป ไป <laughs> วิ่งกันใหญ่เลย ตัวนี้จะแยก แยกคอก ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะรวมฝูงหนึ่งตัวนี้จะเป็น เอฟ หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เพศผู้ ลูกทรายลูกทรายลูกทราย เค เอฟ นี่จะพาไปดูแปลงหญ้ากัน แปลงหญ้าจะมีหญ้า ตัวนี้จะเป็นเนเปีย ตัวนี้จะเป็นหญ้าเนเปีย จะแบ่งแยกเป็นโซนโซนหญ้าเนเปียแล้วก็มีหญ้าแพงโกล่าด้วย ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อย รับผสมพันธุ์หน้าฟาร์มด้วย รับประกันติด ตรงนู้นก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่า เอาละ นี่จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นหญ้าแพงโกล่า ตัวนี้จะเป็นบ่อกบ ส่วนนู้นก็จะเป็น คอกวัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งมาแล้ว นู่น ตัวนี้จะเป็นหญ้าแพงโกล่า นี่จะแบ่งโซนไว้ วันนี้ฝนไม่ตก ก็เลยปล่อยออกมา นี่จะพาดูพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง ทั้งหมดอยู่แปดตัว จะใช้พ่อพันธุ์ตัวนี้คุม พ่อพันธุ์ตัวนี้จะทับอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดตัว ผสมติดหมดละ ลัมโบ้ว่างงานพ่อพันธุ์ว่างงาน ตัวนี้ นี่ก็ติดไปแล้ว นี่เป็นของโคกหนองนากัน ฝนตกเมื่อวาน วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยปล่อยออกมา ได้กินหญ้าสมใจไปแล้ว จะปล่อยออกประมาณหนึ่งชั่วโมง อ๋อ ไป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  เดี๋ยวกล้วย แม่นี้ท้องสามเดือนแล้ว หมอเพิ่งตรวจไป ติดเรียบร้อยผสมติดแล้ว ตรงนี้ก็จะอยู่ ฟาร์มของบุญพรมฟาร์ม วัวงามบ้านเบิดน้อย ถ้าใครสนใจก็ จะผสม ทับ ก็มาที่หน้าฟาร์มได้เลย เพราะว่าเราไม่มีรถ จะเคลื่อนย้ายพ่อพันธุ์มัน ตัวนี้เราจะรับผสมหน้าฟาร์มอย่างเดียว ครั้งละแปดร้อยรับประกันติด ตัวนี้จะเป็นพ่อเลือดร้อย มีพ่อพันธุ์ก็ สบายไปนิดนึง แต่เราจะได้เสือ แค่พ่อพ่อเดียวมัน ทั้งหมดนี้เราจะให้ตัวตัวนี้ตัวผู้พ่อพันธุ์ตัวนี้คุมอยู่ และนี่ก็จะเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ทั้งสองตัวเลย ตัวนี้ ซี วาย เพิ่งหายจากโรค lumpy skin ไป เป็นตุ่ม ตัวนี้จะเป็น ซี ไล ลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก จะเป็นเพศผู้ ตัวนี้จะเป็นเพศเมีย ลูกของ ซี วาย ก็จะหนังหนาอยู่ นี้จะเป็น ซี วาย เพศเมีย จะเป็นลูกของตัวนี้ โอเค ขอบคุณครับ ก่อนนะครับ